ຄວາມສຸກເປັນຂອງຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຢ່າງບໍ່ມີຄວາມຜິດ ຄືຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຕາມກົດບັນຍັດຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ພັນທະກິດมานาประจำวันเต็มใจเสนอ รายการมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็ง และเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า มานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่ห้ากุมภาในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า เฮาเป็น และพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเราจะมาเรียนรู้และสามัคคีธรรมร่วมกันในมื้อนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบห้า พระธรรมอพยพบทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบห้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้ มื้อหนึ่ง ในขณะที่โมเสกำลังเลี้ยงฝูงแกะ และฝูงแบ้ของเยโธร พ่อเฒ่าของตน ผู้ที่เป็นปาโลหิตของชาวมีดิอาน เราได้ต้อนฝูงสัตว์เลยข้ามถิ่นแห่งแล้งกันดารไปที่ซีนาย ภูเขาของพระเจ้า ในที่นั้น เทวดาของพระเจ้ายาเวได้ปรากฏเป็นเปลวไฟ ให้โมเสเห็นอยู่ในท่ามกลางฟุ่มไม้เขียวแห่งหนึ่ง โมเสจ้องเบิ่งไฟ แต่บ่เห็นฟุ่มไม้ไหม้ โมเสคิดในใจว่า บะ ประหลาดแท้ๆ เป็นหยังฟุ่มไม้จึงบ่ไหม้ เฮาจะลองเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งดู เมื่อพระเจ้ายาเวเห็นโมเสเข้ามาใกล้ พระองค์จึงกล่าวออกมาจากฟุ่มไม้นั้นว่า โมเส โมเสเอ้ย โมเสตอบว่า โดย ข้าน้อยกำลังฟังอยู่ พระเจ้าบอกว่า อย่ายับเข้ามาใกล้อีกเป็นเด็ดขาด จงถอดเกิบออกสา เพราะว่าเจ้ากำลังยืนอยู่ที่บ่อนศักดิ์สิทธิ์ เฮาเป็นพระเจ้าของพ่อเจ้า เป็นพระเจ้าของอับราฮัม เป็นพระเจ้าของอิซาก และเป็นพระเจ้าของยาโคบ ฉะนั้นโมเสจึงเอามืออัดหน้าของตนไว้ เพราะบ่กล้าเบิ่งพระเจ้า แล้วพระเจ้ายาเวก็กล่าวต่อไปอีกว่า เฮาได้เห็นประชาชนของเฮาถูกกดขี่อย่างใดแล้วอยู่ในประเทศเอยิปต์ เฮาได้ยินพวกเขาฮ้องหาเฮาให้ช่วยกู้พวกเขาจากบรรดานายคุ้มของพวกเขา เฮาฮู้เห็นความทุกข์ของพวกเขาทุกอย่าง ฉะนั้น เฮาจึงลงมาช่วยกู้พวกเขาให้พ้นจากการทารุณของชาวเอยิปต์ เพื่อนำพาพวกเขาไปสู่ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และฮั่งมี บ่อนที่ชาวกานาอัน ฮิตตี อาโม เปริซี ฮีวี และชาวเยบุสอาศัยอยู่ในเวลานี้ เฮาได้ยินเสียงฮ้องไห้คำควรให้ช่วยเหลือของประชาชนเฮาคักแน่แล้ว และเฮาได้เห็นชาวเอยิปต์กดขี่พวกเขาอย่างใด บัดนี้เฮาจะใช้เจ้าไปหากษัตริย์ฟาโรห์แห่งเอยิปต์เพื่อนำพาประชาชนของเฮาออกจากประเทศนั้น แต่โมเสได้กล่าวต่อพระเจ้าว่า ข้าน้อยเป็นมนุษย์สามัญธรรมดา จะไปหากษัตริย์ฟาโรห์ได้บ่ ข้าน้อยจะนำพาชาวอิสราเอลออกจากประเทศเอยิปต์ได้อย่างใด พระเจ้ากล่าวว่า เฮาจะอยู่กับเจ้า หมายสำคัญดังต่อไปนี้ จะสำแดงให้เจ้าฮู้ว่า เฮาเป็นผู้ใช้เจ้าไปคือ เมื่อเจ้านำพาประชาชนของเฮาออกจากประเทศเอยิปต์แล้ว พวกเจ้าจะได้มานมัสการเฮาอยู่ที่เทิงภูเขานี้ แต่โมเสถามพระเจ้าคืนว่า เมื่อข้าน้อยไปหาชาวอิสราเอลและบอกพวกเขาว่า พระเจ้าของปู่ย่าตายายของพวกเจ้าได้ส่งข้อยมาหาพวกเจ้า พวกเขาก็จะถามข้าน้อยว่า พระเจ้าองค์ที่ใช้เจ้ามานั่นชื่อหยัง แล้วข้าน้อยจะตอบพวกเขาว่าอย่างใด พระเจ้าได้กล่าวต่อโมเสว่า เฮาเป็นผู้เฮาเป็น จงบอกชาวอิสราเอลดังนี้ ผู้ที่เอิ้นชื่อว่าเฮาเป็น ส่งข้อยมาหาพวกเจ้า พระเจ้าได้กล่าวต่อโมเสอีกว่า ให้บอกชาวอิสราเอลว่า เฮาแม่นพระเจ้ายาเวห์ พระเจ้าของปู่ย่าตายายของพวกเจ้า พระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอีซาก และพระเจ้าของยาโคบ ใช้ข้อยมาหาพวกเจ้า อันนี้แม่นชื่อของเฮา และชื่อนี้จะบ่มีการเปลี่ยนแปลงจักเทื่อ ทุกชั่วอายุคนจะเอิ้นชื่อนี้ตลอดไป ท่านผู้ฟังที่เคารพ การตั้งชื่อเป็นเรื่องใหญ่ บ่ว่าจะเป็นการตั้งชื่อเด็กน้อย บริษัท หรือสัตว์เลี้ยง พ่อแม่ นักธุรกิจ และครอบครัวต่างใช้ความคิดในการเลือกชื่อที่สมบูรณ์แบบ คนส่วนใหญ่พยายามเลือกชื่อที่ดีที่สุด ไปจนถึงชื่อที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็เพื่อให้ได้ชื่อมีความหมายดีๆ ตัวอย่างชื่อในภาษาจีนของข้อย ซึ่งเกิดจากความปรารถนาของพ่อแม่ที่ต้องการให้ข้อยเป็นคนฉลาด ໃນສະໄໝພະຄຳພີ ຊື່ກໍມີຄວາມສຳຄັນຫຼວງຫຼາຍ ໂມເຊເຂົ້າໃຈຄວາມສຳຄັນຂອງຊື່ ເມື່ອພະເຈົ້າປາກົດກັບໂມເຊຢູ່ຟຸມໄມ້ທີ່ກຳລັງໄໝ້ ແລະມອບພາລະກິດໃຫ້ເພື່ອຊ່ອຍກູ້ຊົນຊາດອິດສະຣາເອນຈາກກະສັດຟາໂຣ ເພິ່ນທູນຖາມພະເຈົ້າວ່າ ພະເຈົ້າອົງທີ່ໃຊ້ເຈົ້າມາຊື່ຫຍັງ ພະເຈົ້າຕອບວ່າ ເຮົາເປັນຜູ້ເຮົາເປັນ ເຊິ່ງໝາຍເຖິງພະເຈົ້າຜູ້ເປັນນິລັນດອນ ດຳລົງຢູ່ກ່ອນ ແລະຊົງຢູ່ໄດ້ດ້ວຍພະອົງເອງ ຊົງຄວບຄຸມທຸກສິ່ງ ແລະບໍ່ມີຂີດຈຳກັດ ພະອົງຊົງມີອຳນາດສູງສຸດແຕ່ຜູ້ດຽວໃນຈັກກະວານ ຜູ້ຊົງບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງເພິ່ງພາສິ່ງໃດເພື່ອຈະດຳລົງຢູ່ ພະອົງຊົງເປັນຄືເກົ່າວານນີ້ ມື້ນີ້ ແລະຕະຫຼອດໄປ ບໍ່ມີສິ່ງໃດເຮັດໃຫ້ພະອົງມີພະລັກສະນະທີ່ປ່ຽນໄປ ຫຼືຍອມຜ່ອນຜັນໃນເລື່ອງຄວາມຊື່ກົງແລະຊອບທຳ ທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບ ພະນາມຂອງພະເຈົ້າເປັນຮາກຖານອັນໝັ້ນຄົງຂອງການທີ່ເຮົາເຊື່ອໝັ້ນໃນຄວາມສັດຊື່ຂອງພະອົງ ການເຂົ້າໃຈພະນາມຂອງພະເຈົ້າຈະຊ່ວຍໃຫ້ເຮົາໄວ້ວາງໃຈພະອົງໃນຊີວິດປະຈຳວັນ ແລະໃນໜ້າທີ່ທີ່ເຮົາຮັບຜິດຊອບ ເພາະເຮົາຮູ້ວ່າເຮົາເປັນຜູ້ບໍ່ມີຂີດຈຳກັດຢູ່ກັບເຮົາ ແລະພະອົງບໍ່ເຄີຍປ່ຽນແປງ ທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບ ຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຟັງທຸກທ່ານຄິດແລະໃຄ່ຄວນເບິ່ງນຳກັນວ່າ ເຈົ້າອາດຈະເຄີຍເຮັດໃຫ້ພະເຈົ້າມີສ່ວນນ້ອຍໆໃນຊີວິດຂອງເຈົ້າດ້ວຍວິທີໃດແດ່ ການເຂົ້າໃຈພະນາມເຮົາເປັນຂອງພະເຈົ້າສົ່ງຜົນຢ່າງໃດຕໍ່ການນະມັດສະການ ແລະການໃຊ້ຊີວິດຂອງເຈົ້າ ແລ້ວກໍມາເຖິງຊ່ວງສຸດທ້າຍຂອງມານາປະຈຳວັນ ເຊິ່ງເປັນຊ່ວງເວລາທີ່ພວກເຮົາຈະຮ່ວມໃຈກັນອະທິຖານ ຂ້າແດ່ພະເຈົ້າ ບໍ່ມີຜູ້ໃດເໝືອນພະອົງ ຜູ້ຊົງມີລິດອຳນາດບໍ່ຈຳກັດ ຊົງງົດງາມໃນພະສະຫງ່າລາສີ ແລະຜູ້ຊົງບໍ່ເຄີຍປ່ຽນແປງ ໂປດຊ່ວຍໃຫ້ຮູ້ຈັກພະອົງຢ່າງສະໜິດສະໜົມຫຼາຍຂຶ້ນໃນມື້ນີ້ ອະທິຖານໃນນາມຊື່ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ອາເມນ.